อู้ฝุ่นดอกใหญ่เดือดทั้งในป่า โอ้โหมีดอกนึงด้วย แม่ผมเห็นเดือดเลยเนาะ
ฝนก็สิตกมา
ฝนมาแล้วหยิบจิ๋วๆเลย
เออ พายุอีหยังมาอีกแล้วบ่ลูกใหม่หรือลูกเก่าบ้านออก
เพิ่นว่าพายุสิเข้าตั้งแต่วันที่สามสิบถึงวันที่สองด้วยครับผม แต่บ่ฮู้ว่าเข้าทางใดด้วยครับ โอ้มาลีอยู่พี่น้องครับผม
เบิ่งโอ้ยางงามเลยจ้ะเดี๋ยวเก็บเอา
ขาวๆเลยขาวๆเลย
เก็บเอาเลยค่ะ โอ
โอ้
งามพี่ไอ้
้
โอ
นี้่ ขาวๆเลย
สามดอก
ทองขาวๆนี่ถือว่าเพิ่นอ่อนเลยครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุบุสุขคนจ้าวันนี้ว่าคุณเซาเดือนสายมานาพะรุยพาพี่น้องเขาปลาช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้าวันนี้ก็มาสายๆหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
มาเขาปลาช่วงสายๆจ้ะ มากับพ่อใหญ่ควรวัดพะลุยคือเก่าเด้อจ้ะ
วันนี้ก็ตรงกับวันที่
วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผมวันนี้มาลุ้นกันพี่น้องวันนี้บริขึ้นเขาสูงครับผมเมื่อยแห้งพี่น้อง
<laughs> บ่คือบ่คือว่าสิได้เข้าป่าอีกอยู่บ่ได้ค่ะ
นอน เมื่อยแห้งนอนตื่นสายเลยพี่น้องแบบเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเบิดเลยเมื่อวานฝนตกน้ำแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อยแห้ง ออกมาแบบหยากหยากแห้งอีหลีแหละเมื่อยแห้ง วันนี้
โอ้ยเอาหญ้าออกแตกจ่อย
แดงบ้างเนาะ
จ้ะ หญ้าบาด้วยอ้ายระวังนี่นี่เอาจุ่มก็ได้ จุ่มก็ยังมี บานก็ยังมี เดี๋ยวไปฟังเสียงด้วย อืมอันนี้คือสิเป็นเฉือเนาะนี่ดอกนึงจ้ะ
โอ้ยเปื่อยละ
เป็นหลีอยู่
คือเป็นหมูตอนนี้
ปาดโพดโพดอกนี่ไหม อึ๊บค่อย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  นั่นไง
มันเป็นเทศอะไรเนาะเรียน
จ้ะ นี่โอ้ย โอ้อ่าจุ่มเพิ่นก็มี
โอ้จูบงามเลย
นี่
กำลังจูบเราโอ้
หานวลบ่นี่
ข้าไปใหม่
โอ้
โอ้
โห
เต็มป่าเลยพี่น้อง
เฮ้ นี่ก็สายแล้วค่ะเกือบเที่ยงแล้วได้ในเขาป่า
โอ้กำลังจูบเลย ดอกนี้เขาเรียก ดอกงามเลย
อู้นี่ขึ้นเห็น นี่เขาเดินเห็น โอ้ว่านจูม
จูบงามใช่ป่ะ
นี่จ้ะ
จูบงามเลย
เห็ดผึ้งขจรนะคะ รสชาติออกขมนิดหน่อย แต่อร่อยแกงยำแกง โอ้ยหลีเข้าไปข้างในพุ่น ขายาวเนี่ยเนาะงาน ได้ปะ อืม บ่ได้จ้ะ
จะเป็นกลุ่มเขาดงเนาะ
อืมแม่นบ่
แม่นบ่ขึ้นดู ไม่แมนดีๆสองดอกครับผม
แม่น แกงเป็นเห็ดรวมแกงแสบเนาะ
แป้งหวานครับผม
เห็ดรวมค่ะ
หวานหอม
นี่บ่ ดู
ดอกงามเนาะ กำลังแกงแสบ
อืม
เห็ดกระด้งครับผม
อืมขาใหญ่ โอ้ โอ้
จุ่มใหญ่ครับ
แม่เดี๋ยวไปไปแล้วเอาซ้ำนี่กันหน่อยเนาะไปผูแล้ว
แม่น
ขาผู อืม
เขียวเลยครับผมจุ่มๆเลย
กำลังสวยแต่ว่าก็คือว่าละเนาะไอ้เนาะฝนคักโพด เห็ด
ฝนบ่เอื้อนเนาะตกซุมื้อเลย
เห็ดหน้าแดงเห็ด อะไรล่ะ เขียว เขียว ชาเขียว
เขียวครับผม
อืม โอ้ย จับยากแท้ มันขากรอบเลย อืม
แถม
สอง
ดอกหน่อยน้ำ เห็ดผึ้งกระจ้อนเนาะ รสชาติจะขมนิดนึงนะครับผม ทอดนั่นแหละหมูครับผม
โอ้เสียดายเขาสูงหนึ่งวันย่างหลายๆเลยจะเฮ็ดเนาะ
แม่น
เอามาบ่ได้อุ้ยได้บ่ได้
บ่มีความสามารถเสียลงมาได้เด้อพี่น้อง เหนื่อยแห้งนำ
เอาซ้ำได้โอ้ยนี่เลยดอกได้พุ่น นี่
ยอมรับว่าหลายดีครับผมแดงหมด แดงหมดป่าเลยแหละ ที่เต็มที่ก็ได้แค่ตาเนาะตาเสือผาหนึ่งเลยครับผมระยะทางไกลแห้งพี่น้อง
จ้ะ
ลำบากสุดๆ ได้บ่ดอกนึง
นี่โอ้อันนี้ผุแล้ว ได้แล้วอ่ะ
แถว เป็นหมู่เลยอุ้ยแต่เขาไปน้ำยาครับผม นี่บ่ผลทายใกล้ๆสิขอโทษขออภัยด้วยครับผมใส่ดุดไปน้ำเสาเดือนไปบ่ได้แท้
มันหมุนมากเลย
ปลาหกครับผม
โอ้โห
อาจสิใกล้แน่ไกลแน่เนาะ
อ้วนเดี๋ยวไปเอาทางอื่น
อู้ดอกงามเจ้าเดือนนั่นทีละเป็นป่าอู้เต็มเลยคุณ
เดี๋ยวไปเอาทางหุ่นไป
ไปไปเข้าไปเถอะ อู้เต็มเลยอู้เจ้าเดือน ผม นี่เราบอกฝนเขาไปนำบ่ได้นี่ หกแข้งพี่น้องเบิ่งครับผม อู้เจ้าเดือนต้องหาทางเขา อ่ะไปเดือนมา
พี่พี่หอพี่
อู้ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ
โอ้โห ก็ได้เลย ดอกเม็ด
ถือฝนแห้ง
อืม แต่ดอกใดเนาะ
แม่น
แข็งแข็ง ไอ้ผู้ถอแก่ อืมบ่ได้ละ ดอกนี้ได้
ดอกใด
ดอกแข็งแข็ง
แหลมูนี่เป็นเห็ดที่ล้างง่ายนะ
นี่จ้ะ
เป็นสิดอกแข็งครับผม วางไว้เพราะว่าออกหยากด้วยครับผมเขาหยากเบิ่งพี่น้องผมดุดเข้ามา นี่ป่า
โอ้ยอยู่บ่ได้แล้วไม่ระบาด
หมดแล้ว
ไม่ระบาด
โอ้ยหกครับ อู้ดอกงามเลย
นี่ดอกสวยเพิ่น
ดอกงามเลย
นี่ อืม
เสด็จลุยเลยครับ
ฝนก็สิตกมา
ฝนมาแล้วเย็นจิ๋วๆเลย
เออ พายุอีหยังมาอีกหรอบ่ลูกใหม่หรือลูกเก่าบ้านออก
เพิ่นว่าพายุสิเข้าตั้งแต่วันที่สามสิบถึงวันที่สองด้วยครับผม แต่บ่ฮู้ว่าเข้าทางใดด้วยครับ
เท่าไรก่อนนะเจ๊ โอ้นี่
ดอกไง
นี่เด็กจุ่ม
โอ้ยดูดูอยู่ใส่ท้อง
นี่ใส่ต่อ โอ้เด็กแกงเด็กแกง
อืมคิดแถวดอกนี้เลย เอาไปเลย
นี่งามจริงสิเนาะ
แม่น
โอ้
แข็งเลย
อืม
ดอกนี้
อืม โอ้ อืม ได้บ่ดอกนี่
ได้บ่
โอ้ย
บ่ได้ก็บ่ต้องเอาเด้
บ่ได้ก็บ่ได้เด้อจ้ะคน
บ่ได้ก็ล้างบ่ได้คือเก่า
เนี่ยติดเขีย นี่นี่นี่
อู้เป็นแถวเลยมั้ง
<laughs> บอกว่า
แถวตรงนี้ครับ
หาเห็ดนี่บ่ได้หาหาเก็บแต่ดอกสิพอได้จ้ะโอ้
อือเป็นแถวเลยครับผม
ห่วงว่ามันเป็น เห็น
โอ้
เอ้า
โอ้
มันคือกัน เสียงฝนบ่จัก อันนี้บ่ได้เด้อ
ปาดดอกครับผม จุ่มใหญ่แห้งเลย
อือ
แบบหมูจุ่มใหญ่ อู้ขา
ขา
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่
โอ้เฮ็ดอันนั้นบ่นี่เฮ็ดอุ้งนกบ่เขาเอิ้น แม่นแหล่บ่
แม่น
อุ้งนก
อุ้งนก
เนาะอันเดสีเพิ่นสีปูออก
แม่น
โอ้พ่อใหญ่เอิ้นเออเออเดี๋ยวก่อนเด้อพ่อใหญ่ อู้ อืมแหล่หมูของแซ่บ
นี่ดอกงามครับเลย
อืม
แหล่หมูเนาะ ดอกงามบาดอ่อนๆเลย
มีใบตองด้วยจ้ะ
อืมตึงๆเนาะ
อืมบ่ายแล้ว
เต็มเลย
อืม
เป็นแถวเลย
ฝนก็คือสิมาอีก เอ๊ะโอ้ย
ฝนที่ตกนี้ เปลี่ยนผิวเลย
เออ อืม จุ่มหน่อยๆแกงแซ่บๆ นี่บ่
งามครับข้างนอก ปาดพี่น้องโฮมนี่ครับผม
เดียว
โฮมเดียวยังหลายแห้ง เบิ่งดีล่ะ อ๋อถูกยอดเลยหวาน หัวหมูใหญ่แล้วหลายเติบ
มาฝนตกกับปวาดอกปยาดอกพอเฮ็ดแล้ว
อ่ะเสด็จลุยบาด
เต็มเมื่อนี้เต็มตากับเมื่อล่ะ ผมเดียวพอ นี่แหละที่ว่าพอนาหมูอยากพอเพราะยังคุ้ม
คุ้มเนาะ
<laughs> หมูเดียวเต็มหมูเดียวเต็มตา
ตัวตาบอฝนเสาเดือนนี่คันเต็มแต่ถือว่าสุดยอดเลยเด้ ซุปเปอร์ตานี่เสาเดือนแต่ไม่ต้องของงามนี่นั่นวางตาเต็มไปหมดแล้วทั้งคุณ
พอบ่เต็มดอกจะเห็น
บ่ นี่ซุปเปอร์ตาเด้อครับผม เต็มตาในเสาเดือนหิวบ่ได้แล้ว เป็นแถวเลย
สู้มีบ่สู้มีบ่ อืมครับ อืม อืมหอยหอย
แถว
แดดก็แห้งแห้งเลยจ้ะฮ้อนอีดี
โอ้ แดดแห้ง
เมื่อวานเกือบเป็นลมอยู่เขาสูงเลย
ว่านเสาเดือนเกือบเป็นลมพี่น้องไปเขาสูง
โอ้ยคักขนาด ก็ได้ขึ้น
ผู้เหยียบเหยียบเสาเดือนนะ
<laughs> ก็ได้ขึ้นด้นเนาะเนาะอายบัดนี้ไปขึ้นโอ้ยลาลอยแห้งจ้ะ
เห็นบ่ แมน เมื่อยแห้งว่านเมื่อยดีแหละ โอ้ฝนยังเมื่อยเลยนอนตื่นสายเลยพี่น้องเก็บเบิดอู้หนีไปแถวเลย เฮ้ยเดือน
เก็บหมดอู้ไปเดี๋ยวดู
เฮ้ยสุดยอด
อุ้ยอีหลีเดียวเดี๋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 ยวเขาจะปราบเนี่ย
อู้ นี่
เดี๋ยวได้จ้ะเอาสวยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง
สุดยอดเลย
ทุกดอกเห็นทุกดอก อืม อย่าว่า
เปิดจังสีกับป้องกันสัตว์มีพิษมันมาเรื่อยเนาะ
แม่จ้ะ เอาใส่ถุงมือ มาเก็บเห็ด
ครับผม
เอาเอาดีๆไอ้
เอาเรียนเลยเอาเรียนเก็บเลย
อืม
ลุยมัน
เริ่มจากนี้ อืม
อู้ฝุ่นดอกไงเรื่อยทั้งไม่ปลา เจ้าโคมีดอกนึงด้วย แม่บ่เห็น อุ้ยเป็นสันเลยนะ
อืมอืม
แถวเลยเป็นสันเลยพี่น้องคุณครับผมงามงาม จุ่มบานอย่างนี้บานพอดีพอดีเลย โอ้ยครับ
โอ้งานดอกค่ะ
อ๋อลง
อืม พอสิพอแต่ละดอก หาจนว่าแต่ละ อืม
แดมูแล้วครับผม แต่ว่าต้องหนาแห้ง
มึงเนี่ย ขึ้นได้บ่นะอู้
ขาใหญ่
ขาแข็งเลย
ขาแน่นเด้แดมู
อืมอู้
อู้นั่นต้องเก็บเลยที
อืม
เอาเก็บเลย
อืม
พูด
อืม
ขึ้นบ่ได้เนาะต้องหนาแห้ง
นี่ขึ้นบ่ได้ค่ะเราต้องเปิด
จนบาน
อืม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 
ลายครับ
นี่
อุ้ยจูบเฮ้ยแต่ตัว
เสือกละลาย มาอยู่หกหกเนาะ
แม่น
อยู่เป็นเปลี่ยนอยู่ คนเอากินง่ายกินว่าติ นี่ดอกงาม
อุ้ยดอกนี่ ต้อง
จุ่ม อืม ว้าว ได้ แข็งแข็ง มา อืม อืมเถาอ่ะเถา
เท่าเบิดเนาะโอ้นี่เขาเรียกเขาทีใดนี่นี่
จ้ะ เป็นอยู่ไต่ต้องเป็นเถาเว้ยจ้ะ
นี่ได้ใดเด้ แต่ต้องมีข้างหน้านี่
ได้ได้
เงามาเลยคุณทางหน้าก็แม่นเห็นไหมนะอุ้ยนั่น
นี่ อุ้ย อุ
อุ้ยผูแล้ว
้ย แม่นจ้ะ โอ้ย
เหลือเอา
อืม
เดี๋ยวไปเอาถ้าผีก่อน
อืม
เดี๋ยวผีก่อนบอกคุณไปทำบ่ได้เด้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวสิเหยียบ
เดี๋ยว
โอ้เป็นแถวอยู่
เพิ่งเพิ่งนี่แม่นเพิ่นหมดก่อน
อุ้ยนี่โพนนั่นดอกใหญ่ๆ
เป็นล่า
เอาพอได้ พี่
โอ้ยเดี๋ยวอยู่ไต่ใบตองนี่
เปื่อยเนาะ
ขึ้นว่าได้
ขึ้นมาบ่ได้
เนี่ย
อืมปิดแถวเลยพี่น้อง
ตัวดอกได้ บ่ได้
พี่ไม่โพนครับผม ในบนไม่โทนจักดอกนี่
สองสามสี่
โอ้เต็มเลย ต้องคุมสำหรับเอ้าไทยก็ยาก
นี่ล่ะเบิ้ง
คนเขาก็ยาก
มา
เอาเออนั่น ไปไป อืมลองใจแท้
อืม
ปุ๊
ผุบ่ได้ผุ นี่ผุ นี่ได้ นี่
ไปเด้อ
โอ้ย โอ้ยมันก็กินยากเนาะค่ะ อืม สามดอกงาม เลย นี่ ขาผุ
สามดอกครับผมขอร่วมกันนี้มันจะดอกใหญ่ๆ
โอ้ยเพิ่งเปื่อยถิ่มห้อยเพิ่งเปื่อยถิ่ม
นี่ ได้บ่ใส่ด้วย
แกง
แกงบ่โอ้ได้แกงอยู่
แกงซื้อ
แกงหวานอยู่
นี่ล่ะเพิ่นว่าเขาพริกเขาเกลือผู้เฒ่าเพิ่นว่า
กำลังหนุ่มลิ้น
เอาใหม่แน่เด้อเพิ่นว่า
คนเฒ่าคนมักรุ่นนี้แหละ
จ้ะ
หอม
นี่คือหนาแหละจริงๆ
อุ้ยยุงยุงจะเดือดมันกัด
โอ้ย
นี่
บอก แล้วพ่อแต่เขาบอกเอามาก
แดงม่วง
ไม่ต้องท่ายหรอก
แดงม่วงเต็มเลยพี่น้องบ้านที่หมดพุ่น
บอก
กินได้คือกัน
ได้
อืม
เขาเอาอยู่แต่ว่า
อุ้ยพุ่นทางพ่อใหญ่พุ่นเต็มเลย แดงขาลายครับผม
อืม
ว้ายถ่ายปลาหลีกันพี่น้อง
ทายปันหลี
ถ่ายปลาหลีตัว ถ่ายบ่ได้ หก เขาไม่พื้นที่ให้เขาเลย ดอกงามตัว
อืม
ได้ตัวละ
ได้เยอะแข็งเลย เอา <laughs> หายอีกดอก
โอ้
เพียงข้าวจ้อนเด้อจ้ะ เห็ดผึ่งชนิดนี้จะมีรสชาติขม
ผมนิดนึง
ขมแซ่บๆแกงแซ่บ
น้องบรรยากาศเย็นสบายครับผม
อืม
ฝนตกจ่อย
ย่าง ข้างทางเด้อค่ะมาพอเห็ดทาน เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอามาให้แน่พอได้จิ้มแจ่ว กินข้าวแซ่บๆพริกปลาแดกปลาหน่อย
อย่า
เอาแล้วเด้อ ทางพี่จ้ะ
เพิ่นว่าดอกแก่กระแสบได้พี่น้องนี่
แม่นค่ะ
ตำปนเพิ่นว่าซั่น
แห้งแก่แห้งหอมเพิ่นสินะ แต่ว่าบ่ถึงกับเฒ่าโรยเนาะ
อืม
นี่จ้ะ
ดอกงาม
อุ้ย มังกรเห็ดขาวโอ้เห็ดยังไงเห็ดถ่านโอ้ย
เห็ดทาน
บอกอยู่วงหนึ่ง มาพี่มาพี่
นี่ดอกฟูเลย
นี่ละเพิ่นต้องการดองสิละ
มือแรกที่บ่ฝนเก็บเนี่ยอ่อนๆเลยครับ
งาม
ตอนนี้กำลังอยู่บ้านแล้ว
นี่เป็นไงอู้จัดตามคำขอคนขอมาเสาเดือนจัดให้ นี่ได้แกงนะคะ จูมมี
จักว่าฝนก็บ่เคยกินแต่พี่น้องปน
อ๋อมันจะไปอันนั้น
แต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าปนแซ่บขนาดเพิ่นว่า
ลวก ลวกจิ้ม
อย่างแล้วก็ปนเพิ่นว่าซั่นนะ ยินเพิ่นบอก
อืมเถาหมดบ่
แม่นล่ะ
เถาแล้วมันดำแห้งโอ้ยเด็กดอก
เสียงฝนซะเดือน
หืม
เสียงฝน
โอ้สิเปียกอีกแล้วที่นี่โอ้ย
โอ้ย ปอแดงครับผม
อืม ต้นหน่อยๆเพื่อนบริทายจัง อู้
โอ้มาหลีอยู่พี่น้องครับผม
เบิ่งโอ้ยางงามเลยจ้ะเดี๋ยวเก็บออก
ขาวๆเลยขาวๆเลย
เลยค่ะ โอ้
โอ
งามพี่ไอ้
้
โอ
นี้่ขาวๆเลย
สามดอก
ทองขาวๆนี่ถือว่าเพิ่นอ่อนเลยครับผม
แซ่บ สวย ก็แดงแดงแดงหน่อยก็เอิ้น
สรุปผลงานครับผมมื้อนี้ อุ้ยมาแบบลาลอยแห้งมื้อนี้หลังจากลงจากเข้าสูงมา
บ่
เมื่อยแห้ง
บ่ไหวแล้ว
แห้งลาลอยอีหลี
มาสายกันกันกันยังบ่ไหว
เข้ามาจากโมงมื้อนี้เกือบสิบโมงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ก็ประมาณเที่ยงแล้วพี่น้องเที่ยงแล้วครับผม หาเห็ดอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละครับ นี่ยศใดยศมันได้พี่น้องนี่
เป็นเห็ดรวมเนาะจ้ะ
สิเป็นเห็ดรวมครับผม
ประมาณตาหนึ่งคนละตาอยู่เนาะ
แม่นเห็ดนาแหลหมูแน่เห็ดเขาดงแน่
น้ำตาล
อืม
เห็ดทาน
เห็ดแดงแน่เห็ดทานแน่
รวม
จ้ะ
หลายๆอย่างเลยครับผมของพ่อใหญ่ขวนวัดพะลุย โอ้ยพ่อใหญ่ขวนวัดเราบ่เก็บเลยมื้อนี้เราเมื่อยแล้ว เราเมื่อยแห้ง <laughs> เมื่อวานเมื่อวานไปนำกันฝนก็ตกทางก็ลำบากโอ้ เพิ่นยางล่มสองสามเทื่อได้พี่น้องนี่หมื่น
รถ ลม
ล่ม
เย็น
ลำบากลำบนแห้งกับเส้นทางเข้าสูงนี่เมื่อยมื้อนี้เลยหยุดจำบ่ได้ไปจอยนอนตื่นสายกัน
บ่แน่เด้อมื้ออื่นเด้อ
มื้อนี้มื้ออื่นพ่อใหญ่ว่า ขอพักร่างกายก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สู้ปะ
แม่น
ลุยกันต่อมื้ออื่นว่าจังไดลุยกันต่อบ่ ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องขนาดเที่ยงแล้วนี่ลงเม็ดแล้วแดดออกแล้วนี่ฝนยังลงเม็ดเลย
ไป ลบปะ
กลับบ้านเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมแต่คลิปหน้าพอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปพ่อใหญ่กลับบ้านเฮามื้อนี้พักผ่อนเต็มที่เลยมื้อลุย
ไปไป